กราบสวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้าอีหลามาฮอดแล้วบ้านหยังเหนียว
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอพระยืน
จังหวัดขอน
ขอนแก่นครับพี่น้อง
ตำดัก
สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรามาถึงแล้วนะครับมื้อนี้ที่แคบแคบมากๆนะครับ วันนี้แต่ว่าเป็นงานฟรีครับพี่น้องมาเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราตั้งเวทีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมื้อนี้โอ้ยสำหรับว่าฮะแคบแคบ
ศิลปินบ่มีผู้ใด
สิพาไปหากินหยังมื้อนี้
บ่รู้ไปหา
ไปหากินโรงทานไป
ไป
ก็จะมีโรงทานบ่ <laughs> น้องฟ้าใสจะพาไปกินโรงทานนะครับ จะพาไปกินโรงทานพาไปกินโรงทาน ไปทางไหนโรงทานไปเบิ่งน่าสิทางพี่มั้ง
บ่แม่นข้างหน้าแม่อยู่ไส
ฮะ
ข้างหน้า
ข้างหน้าหยัง
ซุ้มร้านค้าร้านหยัง
ไม่นู่น
บ่แม่นอันนั้นมันมีสองร้าน
ข้างหน้าน่าสิไปเบิ่งทางพี่ไปครับพี่น้องมาเด้อมาเด้ออำเภอพระยืนนะครับอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เป็นมื้อนี้เป็นงานนมัสการเหรอนมัสการพระธาตุนี่นะครับพระธาตุตรงนี้ครับพี่น้องเฮาขอไปเบิ่งพระธาตุก่อนบ่ไปนี่แม่มาไหว้พระธาตุก่อนไปขอไปไหว้ทางในแหมมายืนไหว้อย่างนี้นี่
ไหวอยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาลงไหว
เป็นงานไหว้พระธาตุนะครับ พี่น้องวัดหนองแวงตำบลหนองแวงอำเภอพระยืนโอ้จากท่าพระบ่ไกลปานใดครับพี่น้อง นี่ร้านค้าอยู่ทางนี้นี่แต่ว่าบ่ทันหลายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูเวทีครับไปชมเวทีโอ้ยร้านค้าร้านขายก็บ่ทันหลายดอก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการตั้งเวทีของพี่ๆทีมงานนะครับมื้อนี้ศิลปินของเฮาก็กำลังทยอยทยอยเข้ามาครับพี่น้อง รถ
เวลา
สำหรับรถของเฮาเนี่ยก็ต้องเอาของมาลงเสร็จก็ต้องไปจอดข้างนอกทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่แคบมาก
มนต์ตะเวนเพราะว่า
แคบจริงๆศิลปินหอดบ่มีหม่องนั่งครับหลังเวทีมื้อนี้วันนี้ศิลปินของเรานั่งหลังเวทีไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับทันเวลา100%ครับมื้อนี้บ่ต้องห่วงสำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราข้างหลังบ่มีหม่องนั่งเลยครับพี่น้องข้างหลัง
ถวายปัจจัยเครื่องไทยธรรมครับเจริญพุทธมนต์
ข้างหลังแคบมากครับตรงนี้จะอยู่ได้เฉพาะทีมงานคอสตูมแล้วก็ชุด รถลั่งรถชุดแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ ข้างหลังนี้ไม่สามารถจะนั่งได้เลย นั่งได้อยู่แค่แต่ว่าบ่กี่คนนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับสถานที่หลังเวที ถ้านั่งก็คือ ไม่ได้กางเต็นท์ส่วนตัวแน่นอนนะครับนั่งเลี่ยงกันเป็นตับอยู่นี่แหละพี่น้อง แคบมากนะครับข้างหลังไม่มีที่นั่งเลยครู ไม่มีที่นั่งเลยเฮานั่งใส่มือนี่
กำลังจะเคลียร์ที่กางเต็นท์ให้เด็ก
กางเต็นท์พุ่นแล้วนั่งทั้งในพุ่นศาลาพุ่น ในโบสถ์ ไกลอีก จังว่าหน่อยล่ะ ก็ต้องถ้างั้นก็ต้องไปกันชาวบ้านเข้าข้างหน้าอย่างเดียว เอา เขาทางนี้ เขาบ่ยอมอีก <laughs> เนาะจะเป็นลำบาก กรรมการไม่ยอม ต้องเข้าทางนี้เท่านั้น ไอ้ท่านก็ต้องกันนี่ดีๆด้วยเนี่ย ใช่ นี่แหละท่านนั่งนี่ก็บ่ได้อีกนี่บ่พอกันดินี่ สามหลังสี่หลังนี่ได้อยู่นี่ เด้อพี่น้องเอา เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมื้อนี้มาฮอดจอดถึงแล้ว มื้ออื่นเราเดินทางไปอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านขวาวตำบลทุ่งกุลานะครับ บ้านขวาว ขวาวเด้อพี่น้องบ้านขวาวตำบลทุ่งกุลาอำเภอ สุวรรณภูมิติดกับเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ทางบ้านเกิดพนั่นพุ่นละ สถานที่แคบครับวันนี้ต้อง ผู้ใดมาซาก็อาจจะได้ หาหม่องจอดรถยากแน่จักหน่อย ครับ ถ้าอยู่ได้ถ้าอยู่ก็คงอยู่ได้ฝั่งนี้ เพราะว่าไทบ้านเพิ่นก็ต้องย่างเข้าปล่องนี้อยู่แล้ว มันมีปล่องเดียวนะที่ว่าอยู่ใกล้ห้านหมอลำที่สุดถ้าเกิดว่าไป เข้าทางหน้าพุ่นน่ะก็สิบ่สะดวกเพิ่นเนาะ ถ้าชาวบ้าน เขาก็ต้องอยากเอาที่สะดวกเช่นกันนะครับเอา แล้วก็ลานหน้าเวทีก็แคบนะครับวันนี้แคบมาก เพราะว่ามีสิ่งก่อสร้างกีดกันหน้าเวทีเยอะมากนะเพราะว่าจะเป็นห้องน้ำทั้งพุ่นนะครับ ทางพี่ก็เป็นเจดีย์ก็เป็นนี่ ครับวัดบ้านหนองแวงครับตำบลหนองแวงอำเภอพระยืน เขตติดต่อทางท่าพระนะครับห่างออกจากท่าพระมาประมาณ10 โล ท่าพระสามแยกท่าพระขอนแก่นเข้ามาหนองบัวดีหมีนี่พี่น้องผู้ใดที่มาที่บ่ฮู้จักทางก็ มาประมาณนี้นะครับเข้ามาหนองบัวดีหมีแล้วก็ ตั้ง GPS มาวัดบ้านหนองแวงตำบลหนองแวงเลยนะครับ มีพระธาตุเจดีย์สวยงามเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพิ่นเก่าแก่พอสมควรนะ
จะนิ่ง
นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมพระธาตุนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เป็นตาสอนติ ร่วมทำบุญผ้าป่าสายสวรรค์อีก
อาจจะเป็นงานบุญประจำปีเพิ่นนะครับ
สาธุบุญกุศล
อาจจะเป็นงานบุญประจำปี
วันที่ 2 ให้ถืกรางวัลที่ 1
สาธุ
มันสิแม่นบ่พุทธ ท่าน 20 บาท
องค์มหาเจดีย์พรหมเจริญนะครับ
ใบละ 120
ธาตุหลวงพ่อพระครูปลัดล่า พรหมโชโต
ใส่ 200 ก็สิพอ
วัดสว่างแวงฮี โอ้ ชื่อวัดเพิ่นเต็มๆ ชื่อว่าวัดสว่างแวงฮีนะครับ บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน
ได้บุญนำกัน เพิ่นมาจากเมืองขอนแก่น
นะครับ
เพิ่นมาเอาบุญ มันสว่างสว่าง
นี่ปีที่แล้วพ่อนันก็ได้มาไหว้นะครับ ตรงนี้ ปีที่แล้วเพิ่นจ้าง ปีที่แล้วเพิ่นจ้างหมอลำซิ่งนะครับ หมอลำซิ่ง เด้าฟ้าปิ้นมาปีที่แล้ว พ่อนันจำได้อยู่ว่ามาไหว้พระธาตุหม่องนี้นะครับ นี่ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะ โอ้ ดีใจหลายๆ
ประชาสัมพันธ์เด้อ
ปีที่แล้วก็มาเบิ่ง
หมู่ 1
นี่อยู่นี่นะ
หมู่ 7 เนาะ
เอาฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เราด้วยนะครับ ปีนี้ได้มาไหว้ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เห็นแต่พ่อใหญ่เห็น เห็นแต่พ่อใหญ่ไส้ เห็นแต่พ่อใหญ่กิมอยู่นี่ หายกเต้นอยู่นี่ พ่อใหญ่แก้ว แม่นบ่ล่ะ พ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอย ยกเต้นอยู่นี่ นั่น
คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ซอยหมู่ 1 ด้าน